รอบนอกปราสาทหินพนมวันไปทางทิศตะวันออกห่างออกไปราวสามร้อยเมตร นอกจากร่องรอยของคูน้ำและเนินดินที่เรียกกันว่าเนินนางอรพิมหรือเนินอรพิมแล้ว ยังมีการจัดวางศิลาแลงเรียงกรุเป็นแนวยาวรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ยี่สิบแปด เมตร ยาว สี่สิบเอ็ด เมตร สูง หนึ่งเมตรหกสิบ เซนติเมตร มีทางเข้าด้านทิศตะวันออก สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพลับพลาหรือพลับพลาลงสง ซึ่งอาจใช้เป็นพลับพลาเตรียมพระองค์ของพระมหากษัตริย์ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปสักการะรูปเคารพที่อยู่ในปราสาทหินพนมวัน โดยใช้รองรับเก็บกักน้ำที่ผันมาจากบารายสระเพลง เป็นรูปแบบที่ไม่เคยพบจากแหล่งอื่นในประเทศไทย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย